อ่าแล้วเราก็เป็นช่วงเวลา ที่เราจะต้องมาทำมัทฉะด้วยกันนะครับผม นี่พี่จะดื่มมัทฉะทุกเช้าเพื่อ อ่า สุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันแล้วก็ สมาธิของพี่ด้วยนี่นะฮะใส่มัทฉะลงไปเล็กน้อยนะครับผมเติมน้ำเข้าไปอ่าเป็นน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็คนๆให้มันเป็นมัทฉะ paste มีความแบบเข้มๆนิดนึงแล้วเราก็จะอ่าฝายังไม่ได้เปิดแฮ คนๆๆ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 นะครับแล้วเราก็จะได้ชาเขียวที่มีความละมุนแล้วก็ มีความ body เต็มมากๆนะครับผมนี่เราใส่น้ำแข็งไปเป็น finish touch นะฮะแล้วก็มานั่งจิบชากันตอนเช้าข้างหน้าบ้านนะครับผมดูนกอ่านหนังสือนะฮะ ทุกคนแซวกันว่าอ่านเล่มเดิมมาเป็นเดือนนะฮะไม่ปฏิเสธครับเพราะว่าอ่านเล่มเดิมมาเป็นเดือนแล้วนี่อันนี้คือ ทำอะไรเนี่ย เมอ <laughs> โอเคเรามีองครักษ์พิทักษ์เธอนะฮะคือตอตัวน้อยมานั่งชมวิวด้วยนะครับผมลานี่เมามอยกับคุณแม่เรื่อง
ใช่ไหม
ทำนู่นทำนี่นะฮะเออใช่ไหมใช่ไหมแล้วเราต่อกันด้วย ไปวิ่งนะครับผมอันนี้ปั่นจักรยานก่อนวอร์มก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วก็ อันนี้พีควิ่งไปประมาณห้าโลนะครับผม ไม่ค่อยได้อัดเท่าไหร่เพราะว่า เหนื่อยฮะ แล้วก็จบด้วยการยืดเส้นยืดสายยืดเส้นยืดสายที่ฟิตเนสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อที่ห้องซ้อมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่เราก็อยู่กันที่ห้องซ้อมนะฮะเราก็เริ่มต้นจากการเซตอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วก็วอร์มเสียงกันยาวแล้วก็เริ่ม perform ดูมุมกล้องดูอะไรต่างๆว่าควรจะถ่ายอะไรยังไงแบบไหนนะครับผม ถ้าสงสัยว่า พี่กำลังจะทำโปรเจกต์อะไรใครอยากรู้บ้างคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ